ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการปลดล็อกตัวละคร CookieRun เวอร์ชัน 3.0.9 โอ้ย นี่ดูได้เลย นี่นะ 309 เราจะเข้าให้ดูก่อน โอ้ย มาละ สนใจกดยินยอมไป เฉพาะเครื่องที่ root แล้วนะ สำหรับเครื่องที่ root แล้วเท่านั้น CookieRun เนี่ยอย่าไปโกงมันมาก โกงไม่ดี แค่ปลดล็อกตัวละครก็พอแล้ว เดี๋ยวจะโดนแบนเนาะ เอาจริงนี่ผมไม่เคยโกง CookieRun เลยนะ โกงแค่ ไอ้นั่นอย่างเดียว ปลดล็อกตัวละคร รอมันโหลดก่อน แล้วพอดีเลยที่ผมจะมาสอนนี่คือผมจะซื้อตัวนี้ด้วย ตอนแรกมันจะใช้เพชรใช่ไหม สำหรับคนที่ไม่อยากใช้เพชรก็เปลี่ยนมันใช้เงินได้ ใช้เพชร ใช้เพชร ตอนนี้ใช้เงิน ใช้เพชรใช่ไหม มันใช้เพชรนะ ปิดเกมมาก่อน ปิดเกมไว้ก่อน ก็ให้เราไปโหลดตัวนี้มาแล้วผมจะให้ลิงก์ไว้ ใต้คลิป description เนี่ยกดดาวน์โหลดตรงนี้เลย ปุ่มสีแดงๆ คำว่าดาวน์โหลดเนี่ย โหลดเสร็จปุ๊บ เดี๋ยว กดปุ๊บเราก็เข้าไฟล์ไป เข้า Root Explorer กด2อันนี้ฟึบกดอันนี้ เราก็กด go to นี่กดไปเลย เราก็2ไฟล์นี้แล้วก็กดไป เดี๋ยว อันนี้ ช่างมันไม่ต้องสนใจมันลบไปก่อน กดผิด กดไป กด คัดลอก copy เข้าไปที่นี้ กดไป กดนั้นก็ไปอีก data รอแป๊บ data แล้วก็ data อีกรอบหนึ่ง เลื่อนลงมาเรื่อยๆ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  เลยละ อันนี้เนี่ยเห็นไหม com.line cop เลน เล็กคุกกี้ เข้าไปที่ไฟล์ cd paste นี่อันนี้ data เราค่อยดูใหม่ นี่อย่างแรกเข้าไปที่ไฟล์ เข้าไป อันนี้ cdn cookie run กดเข้าไป paste นี่เข้าไป อันนี้ มีอันเดียวก็เข้าไป อันแรกสุดเลยเนี่ยจะมี line bc อะไรไม่รู้แล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่า data กดเข้าไป เริ่มมาล่างสุดเราจะเห็นไฟล์นี้ นี่ไฟล์นี้ไฟล์นี้ ลบมันไป เราก็วางของเราไป ปั๊บ วางเสร็จ ปิดโปรแกรม เข้า CookieRun ผมจะซื้อให้ดูด้วยว่ามันซื้อได้จริง ยอมยินยอมไป ผมยังไม่ได้บายพาสผมเลยเอาพวกเกมแฮกเกอร์อะไรเข้าไปไม่ได้ ผมก็ไม่อยากจะแฮกมันหรอก ไม่ชอบ เล่นสดดูของ CookieRun มันได้อารมณ์กว่า เอามันโหลดไป โหลด น่าจะโหลดเสร็จแล้วเพราะตรงนี้ค้างแล้ว นี่ถ้าเกิดเราแฮกติดแล้วสังเกตตรงนี้ มันจะเปลี่ยนเป็นมันจะมีเพิ่มพลัง5ไม่ว่าเราจะใช้คอมโบไหน สมมติเราใช้อันนี้ กระตุก สมมติเราใช้นี้ ใช้นี้กับ ไอ้ตัวนี้มันก็ยังติดอยู่ดีแล้วสังเกต ไอ้ตัวที่ใช้เพชรเมื่อกี้นี่ใช้เงินละ ผมจะซื้อให้ดูผมอยากได้ตัวนี้ผมจะซื้อให้ดูเงินดูเงินผมนะมันจะลดเพชรผมจะไม่ลด กด ซื้อ ได้ละ ทดสอบหน่อยสิ ขอทดสอบหน่อยสิ มันจะโหดปานไหนกัน 32,000ขอเปิดกล่องก่อน โอ้ย โอเคเลย กดผิดอีกอะเอามันไว้ก่อนหนึ่งขั้น โอ้ย ค้าง อะไรวะเนี่ย เน็ตเป็นไรวะ กันเดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบแล้วกัน แค่นี้แหละ บายขอบคุณครับที่รับชม See you again yesterday เจอปืนทุย